สวัสดีค่ะ วันนี้แก้มมาติดสปอตไลท์กับพี่ออสนะคะ ร้าน Barock Moto Service นะคะ อยู่ที่ไหน <laughs> อยู่ที่นี่ที่ไหนวะ ที่นี่ที่ไหน ตอนนี้พี่ออสเขาติดลูกค้าอยู่เพราะว่าอย่างที่บอกว่า นัดตั้งแต่บ่ายแล้วแต่แก้มไม่ว่างก็เลยมาตอนนี้แทน
ขัดไคเซอร์นะ
อ๋ออันนี้รถของพี่ใช่ไหมคะ มาทำอะไรคะพี่
เปลี่ยนสวิตช์ไฟครับ
เปลี่ยนสวิตช์ไฟแก้มถ่ายได้เนาะ
ใช่ ได้ครับ
เปลี่ยนสวิตช์ไฟอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อร้านนี้เขาดังเรื่องไอ้นี่นี่ เรื่องทำระบบไฟใช่ไหมคะ
ระบบไฟอันดับหนึ่งเลยครับไม่รื้อชุดสีเลยสักชิ้น
อ๋อ อันนี้พี่เป็นลูกค้าประจำไหมคะหรือ
เป็นประจำไปแล้วครับตอนนี้
อ๋อ
ไปเลย
เป็นประจำไปแล้ว ขออนุญาตนะฮะ
ครับผม
อันนี้ช่างออสของเรานะฮะ
สวัสดีครับ
<laughs> ทรงผมประจำ character เขาก็จะเป็นแบบนี้มัดจุกข้างหน้า
ไม่จุดงานรอบที่แล้วไปลานเรายังพี่ยังออกเป็นสีทองทองเลยอันนี้สีม่วง
อ๋อ พี่ตึงนี่เขา in trend ได้เดี๋ยวสีเขียวเดี๋ยวสีม่วงสีเหลืองอะไรก็ไม่รู้
ใช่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 
โอ้โห นี่เขาติด3คู่เลยเหรอคะ
ใช่ติดที่ร้านที่หมดเลย
อืม
ก็เอามาทำระบบให้
อันนี้ตัวเดียวกันเลยนี่
ไปเจอกันแต่สว่างนะ
อ๋อ โอ้ พี่นุ่นตาบอดไปแล้ว
ร่างกายมันเพลีย
เออ อันนี้90อ๋อ ก็คือตัวนี้
อ่า ติดสว่างมาก
คือตอนแรกจะติดตัวนี้ให้แก้มแต่ว่ามอไซค์แก้มเอามาคันเล็กเกิน
กลัวเรื่องระบบไฟครับ ถ้าติดถามว่าติดได้ไหมติดได้แต่เราต้องดูว่าค่าแบตมันเท่าไหร่ใช้แบตขนาดกี่แอมป์เนาะ
อืม ก็ต้องเช็คก่อน
ใช่ต้องเช็คก่อนครับต้องเช็คก่อน
แต่คิดว่าดูจากทรงแล้วน่าจะตัวเล็ก เพราะติดตัวใหญ่น่าจะไม่รอด
ได้เพราะว่าเรามีหน้าตัวเล็กอยู่แล้วจริงๆอ่ะจริงๆ40 บาท2คู่แล้วก็เฟี้ยวแล้วนะ
120ครับพี่
120
120ติดที่นี่ไหมคะ
ใช่แต่
อ๋อ คือของที่นี่ไหม
ไม่ซื้อของที่อื่นมา
อ๋อ
ซื้อของที่อื่นมาพี่ก็เดินระบบไฟให้ใหม่
ก็ อืม
มีผ่านระบบควบคุมไฟไม่ต่อตรง
ส่วนใหญ่นี่ที่ร้านมีของอยู่แล้วใช่ไหมคะพี่
มีครับมีของครับเดี๋ยวพี่ให้ดู ของน้องแก้ม
แบตอยู่ไหนอยู่ที่รถ
ครับ อันนี้ ขั้นแรกนะครับของน้องแก้ม เป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ทั้งสวิตช์ไฟปลั๊กตรงรุ่นหมดเลยเนี่ยมีไม่นะถึงเวลาก็เสียบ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 อย่างเดียว
อืม
เดี๋ยวพี่ให้ดูไฟ
ชอบคำว่าตรงรุ่น
ใช่ตรงรุ่นเลย
มันดูไม่ยุ่งยากดี
ใช่แล้วก็เสียบอย่างเดียวครับไม่ต้องทำอะไรมาก
มีแบบ
อันนี้เป็น ไฟลำแสง สว่างกว่าไหม
สองจานสว่างนะ
เดี๋ยวพี่ออสลองไปดูของหนูดิ
จริงๆมันทำให้สว่างได้บายพาสได้นะลาพาสอ่ะ ไฟต่ำจะไม่สูญไม่หายเนี่ยฮะ ไฟต่ำจะไม่หาย
อ๋อแบบฉุกเฉินนะครับเราเหมือน
ใช่
อ๋อนี่ไง
ทำเองใช่
แบรนด์บาล็อกเลย
ใช่ใช่
คือของที่ร้านเลย
ใช่
โอ้โห อย่างจ้าบ
ปลั๊กตรงรุ่นทุกอย่างทุกอย่างตรงรุ่นหมดเสียบอย่างเดียว
อ๋อ
กันน้ำด้วย
สุดยอด
นี่ไปนั่งคิดเมื่อคืนนะ
ฮะ
เพิ่งนั่งคิดเมื่อคืนให้
นั่งคิดเมื่อคืน
ใช่ เมื่อคืนนะทำเมื่อคืนด้วยนั่งคิดแล้วก็นั่งทำเลย
ทำเมื่อคืน
สุดยอดติดแบบ
เอามา
เต็ม steam ขนาดเนี้ยดูดิ3คู่เลยอ่ะ มันดูแบบมันดูเต็มดูอลังการไปเลยอ่ะนี่เรามา
อลังการ
ป่วนร้านพี่ออส นี่อุปกรณ์เขาเยอะนะเนี่ยอันนี้เอาไว้ถอนฟันผุอันนี้ฟันกรามอันนี้ก็แค่ฟันอันนี้แบบไอ้นี่ไงที่เราไปหาหมอฟันแล้วเขา
ใจแรง
กดลิ้นเราลงอ่ะเราจะดูว่าคอเราเป็นเม็ดไหมอ่ะอันนี้เป็นหัวเข็มยาชา เหมือนเข็มฉีดหมู ร้านก็จะหาง่ายค่ะ อยู่ในหมู่บ้าน New World View ซอย 2นะคะ นี่ หมู่บ้าน New World View ซอย 2ขับเข้ามาก็จะเป็น บรรยากาศเช่นนี้ หาง่ายค่ะก็คือตรงร้านค้าเลยนะร้านค้าอยู่นี่นะคะแล้วก็ร้านอยู่ตรงนี้ ดีอะเวลาแบบนั่งทำรถนานๆแล้วคอแห้งอะเนาะ ก็ได้ร้านนี้ support อยู่ได้มารู้จักพี่ออสเนี่ยผ่านเป็นเพื่อนพี่ตึงอยู่เหมือนเขารู้จักกันนะพอไปเจอกันในงาน2งาน3งานแล้วล่ะก็เลยมีโอกาสพี่ออสก็เลยชวนว่าคุยกันว่าพี่เขาทำระบบไฟร้านระบบไฟอยู่อะไรเงี้ยแก้มก็เลยเข้ามาดูแล้วก็ไว้ใจให้พี่เขาติดตั้งให้ในวันนี้ ใครมาแล้วบ้างเนี่ย อ๋อไม่จำเป็นต้องมาก็ได้นี่พี่เขาเอาขอสติกเกอร์มาติด ไม่อยู่บ้าน ตอนนี้เอาไปแจกที่งานอเวจี้นะคะเป็นงานแรกของอเวจี้ที่รวมตัวกันจัดงานขึ้นมา ขอ CT ขึ้นเขียงแล้วนะคะ
เขียนนะครับ
มาแล้ว
เขียนแล้วเขียนแล้ว
งั้นก็เอานี้ออกเลย
เฮ้ย เดี๋ยวเขาเปลี่ยนระบบไฟเอาอันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่แก้ระบบไฟให้
อ๋อโอเค พี่ออสพี่นุ่นเขาจะไม่ซ้อนแล้วนะพี่ welcome ค่ะยินดีต้อนรับสู่ผู้หญิงขับรถมอเตอร์ไซค์เที่ยวคือเราจะติดแค่คู่เดียวแต่ว่าคู่เดิมเนี่ยจะทำยังไงกับมันนะคะ
จะมาแก้ไฟให้แก้ให้มันใส่ระบบไฟตัวควบคุมไฟ
แบบที่ดีที่ดี
ใช่ มันจะดีกว่าเดิมเพราะมันจะกินไฟน้อยด้วย
อ๋อโหยพอติด4ตัวแล้วหล่อเลยอะ
เช็คก่อน อย่างแรก เปิดนะครับ หาผ้ารองหน่อยจะเป็นรอย อันนี้ต้องมีติดถ้าเวลาถ้าเป็น สายเติมน้ำมันเนาะน้ำมันเครื่อง ชาร์จ ปิด กลับแล้วเนาะชาร์จ
การทำนี้ที่
ชาร์จยัง โอเคปิด โอเครู้เรื่องพี่ได้ละ จบ
เอาเข้าเกียร์ค้าง
วิเราเจอ แฟนคลับ
ชาร์จได้
ที่มีอยู่หน้า110อ่ะแต่เป็น
ได้
อันนี้มีแต่ไฟเหลืองใช่ไหมคะ
ไฟเหลืองครับต่ำเหลืองสูงเหลือง บายพาสได้ปลั๊กตรงรุ่น ปลั๊กตรงรุ่น
ปลั๊กตรงรุ่นด้วยอันนี้น่าจะเป็นเจ้าแรกในไทยเลยไหม
ใช่
โอ้
ยังไม่มีใครทำเลยนะ
เจ้าแรกในไทยเลยที่ทำตรงรุ่นนะคะ
ใช่
คือไปถึงเนี่ยปุ๊บเสียบเสียบเสียบเสร็จละ
เสร็จละ รถต้นแบบครับรถแก้ม
ปลั๊กทั้งหมดนี่กันน้ำไหมคะ
กันน้ำครับผม
กันน้ำทั้งหมดเลยโอ้สุดยอด
ใช่ ครับ
กล่องก็กันน้ำด้วย
ใช่ทำกันน้ำไว้
นี่อันนี้ตัวเก่าของเรานะคะ อันนี้ตัวใหม่ พี่ออสติดให้นะคะ
คือเอาไว้ไปที่อื่นด้วยอะไรอย่างนี้
ได้ ขนาดปาดแล้วนะ มันเป็นกลมหรือ ไฟอันเก่าแกมันเป็นสี่เหลี่ยมปะ
เหมือนกัน
เหมือนกันเหรอ
ไอ้คู่นี้ดู มันละสีรวมกันจะเป็นอย่างนี้
เสียงปะ มันต้องมีเสียงปะ
เสียงคู่
มันต้องมี
พี่ฉีดน้ำยาไปแล้วเดี๋ยว
อันนี้ไฟรถคือพี่ทำใหม่เลยเหรอ
ใช่เนี่ยพี่ทำให้เนี่ยมีพาร์ทได้ไหมคนอื่นพาร์ทไม่ได้
เขาสว่างไหม
ไม่ด่าหรอกด่าช่างมันเข้ามานะฟังไหม
อันนี้ไปสูง
ไปสูงปกติไอ้คู่นี้มันไม่ได้ใช่ไหมมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ย
ไป
ชีวิตรันทดเนาะ เกิดมามีปม
เดินดีกว่า
รถสูงกว่าคน